สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน Season2 นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงสุราษฎร์เนี่ยทุกคนจะต้องนึกถึงที่เที่ยวแบบทะเล เพราะว่าสุราษฎร์เขาเป็นแบบถิ่นร้อยเกาะใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้ไม่ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวในที่ที่แบบสงบร่มเย็นผ่อนคลายนะคะ นั่นก็คือเขาสวนโมกพารารามนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าจังหวะที่จะก้าวเข้ามาภายในบริเวณวัดเนี่ยร้อนมาก แต่พอได้ก้าวเข้ามาอยู่ภายในบริเวณวัดนี่คือแบบเหมือนอีกคนละโลกไปเลย ซึ่งอากาศตอนนี้เป็นอากาศช่วงเที่ยงพอดีนะคะ ความร้อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แต่ถ้าเข้ามาในบริเวณวัดแล้วเนี่ยบอกเลยว่าร่มเย็นสงบแล้วก็แบบสงบจิตสงบใจมากๆเลยนะคะ ที่นี่เป็นวัดแต่ไม่เหมือนวัดทั่วไปแน่นอน จะเป็นอย่างไรตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวนโมกพาราราม หรือวัดธารน้ำไหล จัดตั้งโดยท่านพุทธทาสภิกขุตั้งที่เขาพุทธทอง ภายในวัดปราศจากโบสถ์และศาลาอย่างวัดทั่วไป แต่มีสิ่งที่น่าสนใจเช่น โรงมหรสพทางวิญญาณ ซึ่งประกอบด้วยภาพศิลป์ บทกวี คติธรรมคำสอนในพุทธศาสนานิกายต่างๆ ภาพพุทธประวัติ ภาพจำลอง จากภาพหินสลัก และเรื่องราวพุทธประวัติในอินเดีย โดยท่านพุทธทาสได้นำแนวคิดจากที่ได้ไปดูภาพในถ้ำอชันตาประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นความคิดที่แปลกและน่าสนใจ และเป็นกลยุทธ์ที่ดึงดูดให้คนหันมาสนใจศาสนา โดยไม่รู้ตัว ลานหินโค้งใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และผู้ที่มาปฏิบัติธรรม เป็นที่นั่งฝึกสมาธิและฟังธรรมนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสงบสุขแบบที่บอกไว้หรือเปล่า ที่นี่บอกเลยว่าเอาไป 5 ดาวเต็มเลยค่ะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับเป็นที่สงบจิตสงบใจสำหรับใครที่มีความทุกข์นะคะ ก็สามารถมาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้นะคะ ที่นี่นะคะเขายังเปิดสอนสมาธินะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อข้อมูลได้ตามนี้เลยนะคะ ช่วงหน้าน้องหนิงจะพาทุกท่านไปตามหาของฝากกัน พูดถึงเมืองสุราษฎร์ก็ต้องคู่กับไข่เค็มไชยาใช่ไหมล่ะคะ ช่วงหน้าน้องหนิงจะพาทุกท่านไปทำน้ำพริกเผาไข่เค็มไชยา จะอร่อยเด็ดดวงขนาดไหนตามมาเลยจ้า และตอนนี้นะคะน้องหนิงก็อยู่ที่วิสาหกิจน้ำพริกเมืองสุราษฎร์ป้าสุนั่นเองนะคะ ของดีของเด็ดที่นี่ก็คือน้ำพริกเผาไข่เค็มนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปทำความรู้จักเนี่ยขออนุญาตแนะนำสาวสวยหนึ่งท่านพี่ก้อยนิตยาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะพี่ก้อยจ๋าเล่าความเป็นมาให้น้องหนิงฟังหน่อยว่าทำไมถึงได้เกิดวิสาหกิจชุมชนนี้ขึ้นมาคะ
ค่ะ ก็ต้องย้อนไปเลยค่ะ เมื่อปี 2540 ตอนนั้นฟองสบู่แตกนะคะ
40 จ้ะ
จากพนักงานออฟฟิศสวยๆ ก็
ค่ะ
ต้องมาหาอาชีพเสริมใช่
ตอนนี้ก็สวยอยู่
<laughs> ก็เลยรวมตัวกันนะคะ กับป้าๆที่โรงงานนั่นแหละค่ะก็คือทำเป็นน้ำพริก
จ้ะ จ้ะ
ก็ออกขายตามงานต่างๆ งานชักพระ งานฟู้ดแฟร์ของสุราษฎร์เนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำพริกแกงไตปลา น้ำพริกกุ้งเสียบ
อื ม
แต่ตอนหลังเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้น้ำพริกของเรามีความแตกต่างจากที่อื่น แล้วก็ดูว่าสุราษฎร์ธานีก็คือเมืองไข่เค็ม
อืมค่ะค่ะ ค่ะไข่เค็ม
เมืองไข่ใหญ่ไข่แดง
อาใช
ใช่ ก็เอาสินค้าชุมชนตรงนั้นมาต่อยอดเพิ่มมูลค่ากลายเป็นน้ำพริกเผาไข่เค็ม
่ ค่ะ ค่ะ มันก็เลยแตกต่างจาก
ที่อื่น
ทั่วไป
ใช่ค่ะ มันเป็นจุดเด่นของสุราษฎร์ธานี
อืม ทำตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วคะพี่ก้อย
ก็เริ่มต้นจริงๆเลยตั้งแต่ปี 2540 แล้วก็ใช่ค่ะ
40ที่บอก
แล้วก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2545
อ๋อก็ตั้งนานแล้วอื
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นเจ้าแม่หรือเป็นกูรูทางด้านน้ำพริกเมืองสุราษฎร์ใช่ค่ะ
ม ยี่สิบ 20 ปีได้เลยอ๋อถึงว่าป้าสุนี่คือเจ้าของเมืองสุราษฎร์ไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้ามาถึงสุราษฎร์จริงๆ
<laughs>
ก็คือคนก็จะนึกถึงน้ำพริกป้าสุนึกถึงไข่เค็มไชยาค่ะ
อา มันจะกลายเป็นตำนานไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือน้ำพริกเราทำมาจริงๆก็คือ 20 ปีได้แล้วนะคะแต่ว่าตัวน้ำพริกเผาไข่เค็มเนี่ยก็คือ
20 ปีค่ะ
10 ปี 10 ปีที่ผ่านมาก็คือืเราเพิ่มมูลค่าของไข่เค็มให้มันกลายเป็นที่รู้จัก
อ ม โอ้ถ้า ค่ะถ้า 20 ปีนี้ก็เป็นที่รู้จักของที่นี่กันอย่างทั่วถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่ค่ะ
ก้องกังวาน <chuckles>
ก็ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงโด่งดังจริง
จุดเด่น ของน้ำพริกเผาไข่เค็มของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ๆ ใช่ค่ะ วัตถุดิบหลักเลยเราเกิดเมืองไข่
อา ค่ะ
สุราษฎร์ธานีก็คือไข่เค็มไชยาเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GI รองรับ ก็คือเราคัดสรรวัตถุดิบเบื้องต้นเนี่ยเป็นไข่แดงจากไชยาเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
มันจะให้ความมัน
อืม ค่ะ
กลมกล่อม แล้วก็มาเจอกับวิชาทางด้านการทำน้ำพริกของเราซึ่งเป็นน้ำพริกที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ
มันทำให้น้ำพริกของเรามันเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น แล้วก็มีความเป็นเผ็ด แล้วก็มีความมันของไข่เค็มที่อื่นไม่สามารถทำได้เหมือน
อืม เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ยพูดแล้วแบบอยากลองเลยอะ
ใช่ อยากลองชิมหรืออยากลองทาน
<chuckles> เคล็ดลับความอร่อยคืออะไรคะ
เคล็ดลับความอร่อยคือหนึ่งเราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะ
ที่ดีที่สุด
แล้วก็ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ดีที่สุด เน้นความสะอาดถูกสุขอนามัยเรียบร้อย
จะ จะ จะ
โรงงานได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตเองก็คือมีความตั้งใจ
จะ ในมีความใส่ใจ
ใช่ ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างออกมาให้ดี
ค่ะ
ให้สมกับเมืองคนดี
นี่เป็นไงล่ะสุดยอดเลยราคาขายแต่ละอย่างเท่าไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็น น้ำพริกเผาไข่เค็มเนี่ยจะอยู่ที่
จ้ะ
80 บาทนะคะ ส่วนน้ำพริกตัวอื่นๆที่เป็นไซส์เล็กๆก็คือ
จ้ะ
40 บาท
อืมจับต้องได้ไม่ได้แพงเลยอะ
จับต้องได้ ค่ะเป็นของฝาก
อื
เป็นของที่คุณมาสุราษฎร์และคุณต้องนึกถึงใช่ค่ะ
ม ซื้อกลับใช่ไหม รายได้ค่ะพี่ก้อยก่อนและหลังโควิดแตกต่างกันไหมจ๊ะ
อ๋อ แรกเริ่มเลยมันก็ยอดมันก็พุ่งใช่ไหมคะก็
ยอดพุ่งไงตอนนี้ล่ะ
ตอนพอเจอพี่โคมานิดนึงก็ <laughs> ชีวิตมันก็เราก็ถามว่าโควิดช่วงแรกเราก็ตกใจกันหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ร้านค้าร้านของฝากอะไรก็ปิด
<laughs> อ๋อใช่ ใช่ ค่ะค่ะ
ตอนนั้นยอดขายแทบ ลดลงเกือบไม่มีเลยใช่ไหมคะก็เลยว่า
ลดไปประมาณ 90% ถึงไหมคะ
ใช่ใช่ 90%ได้เลยก็พวกพี่ปิดหยุดผลิตน้ำพริกไป
โห หยุดเลยเหรอ
ประมาณ2 เดือน
โอ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็คิดว่าทำยังไงที่จะพากันไปให้รอดก็เลย
อื มๆๆค่ะ
กลายมาเป็นก็เหมือนเดิมใช้คำว่านักคนดีก็คือยังไงคนดีมันก็ต้องสำคัญกับทุกสิ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เกิดขึ้นมาเป็นร้านขนมจีนนักคนดีจนปัจจุบันนี้ก็คือรายได้ก็พากันรอดทั้งน้ำพริกทั้งขนมจีนใช่ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะเพราะว่าเขาอยู่ตัวแล้วไงอืมพี่ก้อยเข้าสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ได้ยังไงคะ
ก็มีน้องๆเขาแนะนำมาค่ะว่าพี่คะปตท.ก็มีโครงการนี้นะเขาจะเข้ามาดูแลเข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้ามาดูแลเรื่องการตลาดออนไลน์ค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็มีทีมมาส่งมาให้คำแนะนำกับเราตลอดนะคะก็คือก็ดีใจที่ได้เข้าโครงการนี้
อืมค่ะ อืมแล้วหลังจากที่เข้าโครงการแล้วอะค่ะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
หลังจากเข้าโครงการนะคะเราก็เป็น่ที่รู้จักมากขึ้นในส่วนของตลาดออนไลน์นะคะ
ใช อา ค่ะ
ชีวิตในการขายของออนไลน์มันก็จะเป็น step เพราะว่าเราได้คำแนะนำได้ที่ปรึกษาที่ดีค่ะแล้วก็ทำให้ส่งผลมาถึงทั้งยอดขายน้ำพริกเองแล้วก็ทั้งร้านขนมจีนก็เป็นที่รู้จักค่ะเหมือนคนมาสุราษฎร์ก็คือจะนึกถึงเรานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
มาเมืองคนดีก็ต้องนึกถึงขนมจีนและคนดีค่ะก็ในส่วนโครงการเขาก็จะมาทำแพ็กเกจให้มันเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ให้ดูแบบทันสมัย
ใช่ค่ะเล็กๆพกพาสะดวกค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทานน้ำพริกเผาไข่เค็มเหลือเกินสามารถสั่งได้ทางไหนบ้างคะพี่ก้อย
ค่ะ ก็สั่งได้ในเพจนะคะพี่มีเพจน้ำพริกป้าสุหรือว่าเพจส่วนตัวก็คือนิตยาเกิดขาว
จ้ะ จ้ะ
นะคะเบอร์โทร 0815367700 นะคะ ID Line 0815367700 ค่ะ
ค่ะ ค่ะและ www.ชุมชนยิ้มได้.com
ใช่ค่ะ www.ชุมชนยิ้มได้.com ค่ะ
ถูกต้องตอนนี้ฟังมาก็สักพักแล้วอะเนาะท้องก็กอดๆๆๆๆแล้วอะก็อยากจะดูวิธีการทำแล้วก็ไปชิมด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการทำ
เชิญพี่ก้อยสาธิตเลยจ้า
จ้าแนะนำก่อนนะคะน้ำพริกเผาไข่เค็มของเรานะคะวัตถุดิบหลักๆเลยก็คือ
ค่ะ ไก่แดง
ไข่แดงแล้วก็พริก
พริกกะปิ
กะปิ อันนี้หอมกระเทียมคือเราเอามาคั่ว
จ้ะ
จากอันนี้น้ำปลานะคะน้ำมะขาม
ค่ะ ค่ะอ๋อตอนแรกนึกว่าปลาร้า
no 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 นี่คือน้ำมะขาม
<laughs> กำลังแบบอุ๊ยกำลังจะขอดมเลย
แล้วเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างนี้นะคะไปบดให้ละเอียดออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากได้อย่างนี้เราก็เอามาผัดให้สุกค่ะเดี๋ยวให้น้องหนิงลองทำดูนะคะ
ได้ค่ะมาเลย
ค่ะมันง่ายมากสำหรับวัยรุ่นไทย
เพื่อสุขอนามัยที่ดีเราก็ต้องมีถุงมือยางค่ะ
นิดนึงค่ะถุงมือนะคะ ใส่ให้มันเรียบร้อย อันแรกเลย
มาจ้ะ
น้อง
หนิงค่ะ
หนิง คุณพี่ใส่น้ำมันให้หนูก่อนนิดนึง
อันน้ำมันต้องเลือกไหมว่าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมัน
ช่วงนี้ใช้น้ำมันปาล์มค่ะแพงดี
ปลาแพงเนาะอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
จ้าเราใช้ของแพง ใส่นะคะ
ต่อไปค่ะ
ไข่แดง
ไข่แดง จีบได้นะคะทอดไข่เป็น
ไม่ใช่ทอดไข่ธรรมดานะทอดไข่แดงเค็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวหนูขยี้นะ
ขยี้เลยเหรอะคะ
จ้ะ อันนี้ที่เรา คั่วแล้วก็บด ใส่ลงไป ผัดค่ะลูกผัด
อ๋ออย่างนี้
ได้ไหมคุณ หอมแล้วค่ะ
หอมจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรมากหอมเลย
น้ำหอมมาเหรอคะหอม ไปแล้ว
<coughs> รีบผัดค่ะเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ ผัดไปประมาณ1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะมัน
1 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
จะแห้ง จริงๆมัน1 ชั่วโมง
จริงปะ
<coughs>
โอ้โห1 ชั่วโมง
นี่ไงไข่มันเริ่มคลุกเคล้าแล้วเดี๋ยวนะโอเคนะคะลูกมันเข้ากันดีแล้วไหมไข่โอเคจ้าเป็นที่เรียบร้อยน้ำพริกเผาไข่เค็มของเรา
โอเคนะโอเคค่ะ มาทีนี้ก็
ฟืบเข้าไป
โอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
จ้า
น่าทานไหมคะ
กินกับผักสดๆนะคะผักสดๆผักภาคใต้
ช่วงนี้ก็
น้องหนิงลองชิมได้ นิดๆนะคะเดี๋ยวเผ็ด
เผ็ดเหรอ
<coughs> เผ็ดค่ะ
วิเผ็ดเหรอหนูกลัวจัง
ทิชชู่ไว้ค่ะ ทำหน้ายังไงให้ค่ะ นี่ถ้าเป็นผักทางใต้มีด้วย ผักอร่อย เอาจริงเอาจริงจริงจังจริงจัง
ทีมงานขอข้าวสวยอะค่ะ บอกเลยว่าถ้าเกิดทีมงานไม่เบรกไว้นะน้องหนิงต้องขอข้าวสวยเพิ่มแน่ๆเลยค่ะบอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากกลมกล่อมเข้มข้นเผ็ดคือมันถึงเครื่องมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะน้ำพริกเมืองสุราษฎร์ป้าสุนั่นเองนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกเดินทางมาเดี๋ยวนี้เขามีช้อปปิ้งแบบ New Normal แล้วนะคะสามารถเลือกช้อปปิ้งได้ทั้ง2ช่องทางนะคะก็คือ www.chumchonyimdai.com หรือจะเป็น Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.นั่นเองนะคะในเว็บไซต์ก็จะมีสินค้าภายใต้โครงการชุมชนยิ้มได้ให้เลือกมากมายเลยนะคะลองเข้าไปเลือกชมกันได้เลยนะจ๊ะแล้ววันนี้น้องหนิงต้องขอขอบคุณพี่ก้อยมากๆนะคะที่สอนทำน้ำพริกไข่เค็มอร่อยๆแบบนี้แล้วก็ยังให้ชิมของอร่อยๆแบบนี้นะคะสำหรับ
ดี
EP หน้าสวยไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยใจดีมีแจกค่ะ วันนี้แจกเป็นน้ำพริกเผาไข่เค็มชายาคำถามมีอยู่ว่าวิสาหกิจชุมชนน้ำพริกเมืองสุราษฎร์ป้าสุที่ทำเกี่ยวกับน้ำพริกเผาไข่เค็มชายาทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะคำตอบก็อยู่ในคลิปนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ วันนี้แจกให้ 5 รางวัลเลยนะจ๊ะ ใครอยากชิมของอร่อยแบบนี้ก็รีบตอบเข้ามานะจ๊ะ ในยุคนี้นะคะก็สามารถช้อปปิ้งแบบ New Normal ได้นะคะ หรือว่าสามารถเลือกดูสินค้าในเพจ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.หรือสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนโดยตรงได้ที่ Facebook น้ำพริกป้าสุ หรือโทร 0815367700 ID Line 0815367700 ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากอยากจะเลือกซื้อสินค้าชุมชนอื่นๆ ก็สามารถเลือกได้ผ่าน 2 ช่องทางค่ะ ก็คือ www.chumchonyimdai.com และ Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ซึ่งจะมีสินค้าภายใต้โครงการชุมชนยิ้มได้ให้มากมายได้เลือกชมเลือกช็อปลองเข้าไปดูกันนะ